เบิร์นบิดกูนะบัสขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
กล้าพูดเยอะว่ารับทุกคนมึงกดรับแต่สาวไอ้เท่าหัวงูบ้ากามสมเพศ
อุ้ยใครพิมพ์เฮียอะไรมาน่ะ
ไอ้นิวโคตรโยน
ไอ้เฮียใครแม่งพูดจาแรงขนาดนั้นวะยัดแม่เอ้ย กูเดือดเลย ไอ้เท่าหัวงูสมเพศเลยเหรอ
กูพูดไม่หยุดตังก็ไม่เคยได้น้ำก็ไม่เคยให้กูแดกกูจะฟ้องกรมแรงงานสิริอย่างกูก็มีหัวใจกูพูดจนปากเปียกปากฉะถ้ากูไม่พูดแล้วมึงไม่ต้องมาโอดีว่าแวว
ใครจะขอร้านพอดทักเฟซมาเลยนะครับเดี๋ยวผมว่างแล้วเดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบนะครับถ้าเกิดช้าหน่อยขอโทษนะครับแต่คืออาจจะมีแบบว่าให้แฟนมาตอบบ้างแล้วนะครับผมแบบทยอยตอบอะไรเงี้ยครับผมอาจจะมีแฟนผมแล้วก็ผมสองคนนะครับ จะส่งรูปคุยอะไรมาครับบางทีพี่เห็นแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวแบบเดี๋ยวเดี๋ยวแบบจะแบบหมดกำลังใจในการเล่นเกมนะน้องขอร้อง ไปเบอร์ลิน ping เท่าไหร่งานแลนน่าจะ ping ห้าแล้วนะครับ
พี่บัสครับเลิกเป็นสลิมได้ยังวะ
มีปะ
วะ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 อะไม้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 
โอ้ย
วันวัน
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 แล้วเขาเป็นเฮียอะไรชอบพิมพ์ตอนนี้วะตอนที่กูกำลังจะยิงเนี่ย คิดแม่กูไล่ต่อยแม่งหมดเลยพวกช่องแชทเนี่ยพวกคอมเมนต์นะ ตาลบอกว่าอย่า
ทีมทีมทีม
Ready to
fuck up
เฮียบอกว่าอย่าตาย อืม
Ding. Silence. One more.
Killing and
One enemy remaining.
โอ้ my god so ยิงแรงมากเลย
One A. One top.
One guy low. To be jet.
Oh, one in main. Reyna. Reyna in main.
ทำคุยอะไรของมึงสัตว์
Enemy remaining. Spike down mid.
ได้หน้าไอเมนตัวท้ายเนี่ย เชอรี่ไปนัดเดียวไปโป๊ะโป๊ะโป๊ะ เกมเส้นยิงแบบเกมเส้น เจอตาลตาลตาลจะตาย ประมาทนะประมาทบ่อยนะตาลอ่ะ อ๋อสองนัดเข้าที่หัวกูเหยียดแม่เอ้ย อ้าวอะไรเหี้ยนี่โง่อีก
ซับมาสามเดือนแล้วไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยเหมือนไอตู่เลยมึง
เฮ้ยใจเย็นนะครับ
Can be market, can be
บัตรหน้าขาว บัตรขาทำหน้าหล่อให้ดูได้ไหมคะ หล่อได้เท่านี้ครับ ชอบมาชอบมา ชอบมาชอบมา แฟนพี่มีกี่คนครับมีคนเดียวครับผม มีคนเดียวครับหน้าตาทุเรศอุ๊ยน้องพูดแรงไป บอกไอ้แว่นเงียบๆหน่อยไอ้แว่นมึงเงียบๆดิเด็กช่องแชทกูบอก
Jet, I can draw your.
Reyna back B in.
You are divided.
I'm hiding, I'm hiding, I'm hiding.
So good bro.
I'm hiding.
ลงสวยไปสามพันเอาหน่อย
Knocking them.
ชนะอยู่แล้วน้องไม่ต้องห่วง อะไร
One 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 T T
ฮะชวนอะไรกะ
I'm going to you, Jet.
ฮะ
One.
เออเฮียตอแหลเลยหน้ามึงก็ตอแหลไม่เก่งเฮียทอม
Spike down mid.
ไอ้เฮียน่าจะตอแหลอมยิ้มไม่สัตว์จะโกหกแบบให้เนียนๆแบ๊กก็ขับรถไปชนเสามาหน้าอย่างเงี้ยไอ้แบ๊กก็ขับรถไปชนเสามา
Now we are here. Reloading.
ชีวิตจริงมึงตายละเออตายดิเฮียเหลือเฮียอะไรล่ะเฮียรถ
Only one.
กูยิงรถกลางแตกไปแล้วอะ
รถกลางแตกไปแล้วอะกูดัน
ใช่
ไอ้เฮียมันเห็นกู
One A main.
มันเห็นกูตานเอ๊ะ
วิ่งกลับแล้ว
กลับแล้ว
I was I was main right right
Yep. One more. One more.
มันมามันมา
Reyna.
Yeah, one yeah, one more right side.
Yeah.
กูเลยกูมาแล้วไอ้สัตว์
One enemy remaining.
One more one more one more one more ตาลนั่นแหละที่ซ้ายตาลเจอตาลเจอนะ มานะเสียงนะเสียงวิ่งมานะตาล
Covering it.
มึงต้องให้กูพูดอีกกี่รอบวะว่าเวลากูตายอย่าให้กูเห็นภาพนี้มึงให้กูเดินไปตบปากมึงนะทีไหมตาล
Killjoy E, tell me. I can shot that. Ulti.
แฟนพี่เป็นสลิมเหมือนพี่เปล่าไม่ได้เป็นครับ แฟนพี่ร้องเพลงสรรเสริญทุกวันเลย
ตอนนอนสมควรตาย
ก่อนนอนก็ร้องอะไรก็ร้องแต่ไม่ได้เป็นครับ
ชาบู
งงเหมือนกันครับเฮ้ยใจเย็นน้องเฮียค่อยๆคุยกัน
I leave you okay that.
โคตรผิวไอ้สัตว์
Spike down mid.
อืมงงดิสัตว์งงดิ
Get out.
Okay, okay.
Just only one.
โอ้ one more โรชพีโรชพีโซว่า one twenty
มาดีทุกคู
เงียบหน่อยเอ็มจะถ่ายหน้า
Pick one.
มันบอกเงียบหน่อยเอ็มจะถ่ายหน้า
I go A, go A.
Is coming?
อะไรนะอ๋อมึงคุมแม่มันเหรอ
But two, two A main. Two A main. I still have have cam, I have cam.
Yeah, yeah.
C T,
thirty
พี่แบทครับ อุ้มหายครับ อุ้มแตงชอบอันไหนมากกว่ากันครับ โอ้โหอุ้มแตงเลยเหรอ ดูมึงเล่นเหมือนดูคนอื่นเล่น อ่า
ยาก
ห้าตัวไม่มีความหมายสำหรับคนอย่างคุณเลยใช่ไหมครับ
เพื่อนกูโคตรโหด
ผมออกไปตรง mid ตัดตัว smoke ตัวที่สำคัญมากที่สุดในเกม ยิงอีกตัว Reyna ตัว duelist ของมัน แล้วเสร็จแล้ว Sova ผมทำ damage ไปอีกร้อยยี่สิบยังไม่พอใช่ไหมสำหรับ duelist อย่างผมอ่ะหืมคุณต้องการอะไรจากผมอีก คุณต้องการจะทับถมคนอย่างผมเหรอ มึงไม่เคยอ่านเม้นต์กูเลย พี่ไอแม่เย็ดเอาไว้ใจเย็นน้องอ่านดู
Battling, up bro.
เฮ้ย short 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 ลันตาน short
Going short
short มึงมาคนเร็วเลยเฮีย
กูโดนสแกนอยู่ออกไปช่วยไม่ได้กูใน smoke
ตานไอหีช่วยกูหน่อยเพื่อน
เนี่ยโดนโดนนิ่งโดนนิ่ง
มันอยู่ใน smoke แน่เลยวะโอ้
One milling, two milling, two milling.
Spike down mid.
Jett one mid.
เฮ้ยมีข้างใต้ตีนตูตัวนึง
Reyna Reyna B main Reyna B main
Enemy remaining.
Last last mid.
I'm still hungry.
ดีเคิร์ฟพี่บุ๊สสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม
Much as this world hurts
เล่นตัวอื่นบ้างบัสได้แต่ตาหน้าหรือเล่น smoke ให้ดูเตรียมเตรียมตัวกดเลยตาหน้าเราอยู่ทีมเดียวกันน้อง พี่ดูพี่ดูมาละ
Just suck, okay? I'm gonna ulti.
งงนี่หกหนึ่งงงนี่ไอตาลยิงสิบกูยิงแปดเอ็มเฮียอืมไอตาลแบกไอ้สัตว์นรกเดี๋ยวหน้านี้ไปกินโดนเหรอ
We, we survive.
ไอกินหนูเปล่านี่วันแตบปะ
Nothing B, nothing B.
If I I I forgot I don't have ulti.
Okay, okay. A droning, A droning. Can you smoke? Oh, four, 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 four. I will call you suck, okay? Can you suck? Can you suck? Suck.
ไม่ในเกมไม่ได้ยินบัส
ตายโอ้โห ยิง eco ไปกี่ตัวอ่ะลองยิงเยอะอืมสัมบัติสำนวนไอ้สัตว์สัมบัติสำนวนเนี่ยเก็บ ulti ไว้อมหมอ เก็บ ulti ไว้เลีย ถามกูดิเลียอะไรกูจะใส่สุดอีกรอบนึงใครโดนที่อะไรนะ
One milling, two mid.
Be clear, be clear, be clear.
โอ้ย ไอ้เฮียมอไซค์
โดนโดน
ไอ้สัตว์ฟีโน่ขับผ่านกูเมื่อกี้มึงดูดิ ทันมันอ่ะ โคตรแรงอะดูคติอะเมื่อกี้
Concealment.
ไอ้เหี้ยดูคติ ไอ้เหี้ยดูคติไอ้สัตว์
He can go heaven, okay?
Need that back.
เฮียอันนี้โคตรเร็วไอ้สัตว์ฟันเหลืองมากคิดว่าข้าวโพดฟันเหลืองมากครับพี่
แล้วฟันแม่งเหลืองเตอะด้วย
อืมฟันเหลืองเตอะละ บัตรข้าวโพดติดฟัน
It's up again.
ออกมาแล้วครับ
This round I kill them.
เอ้ไอ้บัตรไอ้สัตว์อ่านเมนกูบ้างเฮ้ยกูอ่านแล้วมึงจะน้อยใจเฮียเลยนะให้มันวันแท็บนะนี่ไงไอ้สัตว์แดกเข้าไปนะกระสุนนะเฮีย
ทูบีเมน
กูวิ่งออกมาอย่างงี้ด้วย
Reyna bot.
เอเมนเอเมนมีตัว
One more.
Sorry, I shot that.
That was B main.
มีโซว่ากับกูตัวนึง
One enemy remaining.
You see low?
ไม่สแปมนะคะ เกือบแตก เฮียเอ้ยแต่หายเลยยิงกูแต่ละช็อตไอ้เฮีย ไอ้อ้วนนี่มันเป็นใครวะอืมพ่อมึงไง เคยเห็นป่ะตอนคืนดึกๆนะถ้าเกิดอยากเห็นพ่อแท้ๆของเองนะเข้าไปที่ห้องแม่เองแล้วถ้าเกิดเจอหน้าอย่างนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มให้
ฟันเหลืองเตอะ
Reyna B.
เฮ้ยมันโดนยิงโดนแตกแล้ว
มันมอยมอย
มีไฟลองอ่ะ
มีตัว
แล้วมึงโดนโคตรไกล
Nothing is that smoke. I spam, okay?
Oh, sorry.
กูซับสามเดือนแต่ไม่ได้คุยไรเลยขนาดเฟซยังไม่ได้
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย
ภาพ
โอ้
แค่มีเดียวแค่มีเดียว
Watching your shot.
ทำไมต้องเป็นกูเจอช็อตเฮียอะไรอย่างงี้วะ ไอสัตว์หัวใจกูแบบเต้นแบบแปดร้อยแปดร้อยต่อแบบนาทีอะเมื่อกี้
One enemy remaining.
กูหันมาแม่งยืนใส่ ยืนปืนเล็งหน้ากูหน้าดำปีเลยเฮีย ระหว่างร่างทรงกับรองทรงอันไหนน่ากลัวกันครับ
Last round before the switch.
ร่างทรงกับรองทรงอันไหนน่ากลัวกว่ากัน ทรงนักเรียนกูพูดไปอ่ะมึงร้องไห้เลยกูบอกทรงนักเรียน เวลากูจะขู่เด็ก อยากไว้ผมยาวมากๆทรงนักเรียนร้องไห้เลย มันกลัวมากคำนี้ที่แม่มันเวลาแม่มันไปร้านตัดผมด้วย
Insecto.
Two B mid, two B mid. I think I think coming B.
Okay, go, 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 go.
You should run.
บีมา
Go, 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 lift, lift, lift.
ต้องสิวิ่งไปอย่างงี้แต่มันต้องเดินมาถ้าเกิดมันมีตัวตุ๋ยไม่มีตัวตุ๋ยเหรอ
Can you stop? Can you?
มีตัวหนึ่งเหรอ
Market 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 market
market เหรอ market เข้าไปแล้วเหรอ
แอสตา market
เออ
You are
ตัวใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
แอสตา market
มึงว่ามันเนียนตรงนี้ได้นะ
ก็น่าจะได้
Nothing, nothing.
ไม่มีวะ
Market clear.
Still in sight.
Spike
เฮ้ยวางแล้วเหรอ
Nothing lane. I think one B.
ใช้
I go in first.
เฮ้ยเฮ้ย push in
กูมาแล้วนี่ไงสัตว์เห็นไหมเอ้าเหี้ย
Two side, two side. One low.
อ่า
One side low. One H P.
One enemy
Left side, left.
หนึ่งหนึ่งเพื่อนทำได้ทำได้ สวย
ได้ได้จบจบ
ยิงแบบนี้แข่งได้ไงยิงแบบนี้แข่งได้ไงไอ้บัสมึงมึงไปโอไอ้กินหน่อย ไม่เห็นจะคมเหมือนพ่อหลวงเลยเฮ้ยพี่บัสเคยได้เกรดสี่ไหมครับเคยครับผมสมัยตอนปหนึ่งตั้งใจเรียนมากครับ ฝันดีครับฝันดีครับผมอย่าคุกคามแฟนพี่บัสเลยครับเขาไม่เกี่ยวครับแยกแยะหน่อยแต่เอาจริงด่าแม่งยังด่าพ่อคนดูเลยนะ <laughs> คืออะไรวะอย่าคุกคามแฟนกูนายสัตว์กูบอกเลยเล่นกูได้แต่อย่าเล่นแฟนกูขอร้อง
Yeah, me.
ทักทักไปคุยได้คุยคุยดีๆนะครับแต่เล่นกับผมได้คนเดียวพอนะครับขอร้อง
Wait, let me show that first, then I drone. Okay.
แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดรู้นะว่าทักไปเฮียอะไรแบบเฮียๆนะเดี๋ยวกูตบให้ด้วยเดี๋ยวกูตามไปตบถึงบ้านเลยเล่นใครก็ได้ครับแต่อย่าเล่นแฟนผมแค่นั้นเองกูไม่ตายง่ายๆเลยกินไม่ตายง่ายๆมึงไม่ต้องมึงต้องไม่ได้คิว
Wait.
Three, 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 three here, three here.
โอ้โหยังแม่งเอามาเอากูจนได้
Let's kill the mid.
ไม่คุกคามแต่จีบเลย
Can we go back to B?
เคยมีโรตีไปกินมั่งไอ้บัตไอ้บูมมาน้องมึงเหรอไอ้บูมไหนโอเคกูทักไปแล้วพี่ตบแล้วโอบไหมกูไม่โอบด้วยแค่แหละเฮ้ย
Test, test, test.
ไม่ประตู
Right, let me.
เฮ้ยสวยตายเอ้ายี่โคตรสวย
City, city out, city out. Test, test.
สวยเอ้า one one market โซะ
Right side, right side.
Scanning ahead.
ขยันนะหาทำเอ้า
F cam, F cam.
ทำไมต้องทำให้มันเสียเปรียบอะสี่ต่อสองอะ
One enemy remaining.
สวย
Take what's useful.
บ้านน่ารักยิงอย่างนี้ตอบแรงไหมเปล่ามีสมองอะไรพี่พิมพ์บ้างไหนควรไม่ควรลูกอีไทยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราอย่าด่ากันครับพี่รู้บางคือบางคนแต่ละคนที่ทักไปแล้วแฟนผมตอบนะครับพูดดีหมดเลยผมผมพูดไว้เฉยแต่แต่ไม่มีใครไม่พูดอะไรไม่ดีเลยครับพูดแบบฮาๆพูดแบบฮาๆขอบคุณมากนะครับทุกคนขอบคุณมากมากเลยบัสถ้ากูมีเรื่องกูอ้างชื่อมึงได้ปะอ้างไปเลยบอกถามว่ารู้จักบัสไหมโดนหนักกว่าเดิมไอสัตว์แล้วกูไม่ช่วยด้วยไอ้กินวัดวัดกูไหมสัตว์
No more.
Two B main, guys. Go ahead.
Can you don't shot or something?
Running, running. Can can maybe can
แม่มึงด้วยว่ากูคิดถึง
One shot.
รักนะครับขอบคุณมากครับ
One min, one
เล่นไงให้มันตายเยอะสุดในทีมวะเล่นแบบตัวเปิดธรรมชาติคนอื่นตายสี่ตายสามตายสี่ตายแปดกูกดไปสิบสอง
Jen, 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 Jen.
เล่นมาสิบสามราวกูกดไปสิบสองราวโคตรคุณภาพไอ้เหี้ย
Jen, Jen.
โอ้
Two B, one more.
No, aim in, aim in, aim in.
Heaven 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 one
สามเดือนละไอ
Can you smoke shot?
Concealment.
Revealing area.
Heaven one. Two.
Two heaven two.
ตามสิบนัดตามมีสิบนัด
เนี่ยเนี่ย
two two both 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 heaven
Just smoking.
both เลยตามอยู่สองตัวเลยอยู่สองตัว
รู้แล้วบาสไม่ได้โง่
ตาลตาลตาลสองตัวเลยนะ
รู้แล้ว
ตาลดีๆโฟกัสตาลตาลตาลโฟกัส
Uh, two, two, two.
One enemy remaining. Last player standing.
สวยเพื่อน
Oh, nice one.